เมื่อวานก็มีแชทเป็นรูปอ่าผู้พันมานางก็อยากเหมือนอยากกินไก่แหละเราก็เลยแวะซื้อให้นางนี่นั่นนะครับแล้วก็จะเอาไปให้นางกันอยากกินไก่แล้วก็เลยจัดให้เลยไปไปดีกว่าเออเดี๋ยวก่อนจะไปหานางครับเราก็ต้องโทรหานางก่อนไม่รู้รับหรือเปล่า รับแล้วรับแล้วฮัลโหลค่ะ
ทำไมหรอ
อยู่ไหนคะ
ซอยสาม
อ๋อเราซื้อของมาฝากนะซื้อไก่ซื้อไก่มาฝากเธอ
กอะไรอ่ะ
ก็ไก่ไงคะที่เธออยากกินไงส่งรูปมาให้เราดูไงคะ
จำได้เหรอ
จำได้สิทำไมจะจำไม่ได้ล่ะคะ
ตอนไหน
ในตอนคืนไงเดี๋ยวเราเอาไปให้นะคะเดี๋ยวเราถึงค่ายแล้วเราโทรหาอีกทีนะ
อือฮึ
โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ
ไม่เห็นมาแต่แล้วอยู่คนเดียว
อะไรนะคะ
เออดีบ้านเพื่อน
อ๋ออยู่บ้านเพื่อน
กำลังหลับตัวเอง
โอเค
แต่มาถึงบ้านเสร็จ แหมเด็กว่าลูกไม่บอกเลยนะ
<laughs> โอเคงั้นแค่นี้แหละเดี๋ยวเราเข้าไปละบ๊ายบาย
ไปไปกลุ่มเดียวบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ อยู่ไหนเนี่ยมาได้แล้วเดี๋ยวมันหายร้อน
เนี่ยไปอยู่เนี่ย
ก็เร็วๆลีลาจริงเลยทำไมสวยแล้วก็เลือกได้หรือยังไงเล่นตัวอะไรยังไง
อ้าวเฮ้ย
มาเฮ้ยทำไมรีบมาค่ะ
ช่วยไหนเนี่ย
เราอยู่บ้านพี่ร้านพี่นิดร้านกาแฟน่ะ
รองเท้ากูไปไหนเนี่ย
แล้วอยู่ไหนเนี่ย
หรอ
เธออยู่บ้านเหรอ
หรอ อยู่อะไรอ่ะกูจะเอาขึ้นกูจะจะเอาโทรศัพท์ไปด้วยเนี่ย
เออรีบมาค่ะเรารออยู่ร้านพี่นิดนะ
ไม่ได้ละกูติด กูเอาติดโทรศัพท์ไปด้วยนะ
โอเคเอาโทรศัพท์ไปด้วยค่ะ
แม่กูไม่พูดไม่รู้เรื่องนะบ้าเกณฑ์หนูได้
<laughs> รีบมารีบมาเร็วๆมันจะหายร้อนก่อนไก่น่ะ
ตอนไปอยู่เนี่ยถึงแล้วเนี่ย
โอเคค่ะถึงไหนยังไม่เห็นเลยเนี่ย
ถึงแล้วเนี่ย
โอเคอ่ะ
อยากจะไปวัดพญานาคเนี่ยแก
อ่ะโอเคโอเคจะถึงก็ถึง
อยากจะไปวัดแก
โอ้ยเราทำงานอยู่วันนี้เราไม่ว่างค่ะเดี๋ยววันอื่นนะ
ตอนไหน
เออเอาแค่นี้แหละ
แกอยู่ไข่น้ำว่าอยู่บ้านฟาง
บ้านร้านขายน้ำร้านพี่นิดไง
อยู่ไข่น้ำเปล่า
ร้านขายน้ำค่ะ
บ้านเพื่อนเปล่า
ค่ะขายน้ำค่ะนี่กระแตกนี่ไง
เฮ้ยว่านะไปทำทำไหมล่ะ
โอเคแค่นี้แหละ
รักเอง
รักเตงไม่ต้องมารักเลยอ้าวแค่นี้แหละค่ะโอ้โหเนาะ
ในราคาไหม
โอ้โหปากก็แตกด้วยเนี่ย อ่ะโอเค เอ่อตอนถามหาก็บอกว่าอยู่บ้านเพื่อนซอยสามแต่ที่ไหนได้นางเพิ่งออกมาจากบ้านนางกำลังเดินมา
ตัวจริงๆไหมคุณ โอ้โห กว่าจะมาได้ เพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วบอกว่าอยู่บ้านเพื่อนซอยสาม
เราก็รอไปเถอะ ลีลาจัดคนสวยธรรมดา
โกหกเราตลอดเลย
ก็ได้
โอ้ไปทุบเด็กทำไม
ก็ได้
โอ้สงสารสะบัดเงินสะบัดทองมาเร็วร้อนมาเข้าร่ม เราซื้อมาให้ค่ะไก่ เอากินนะคะ แล้วกินข้าวยังเนี่ยยังไม่กินยังเออก็กินนี้เป็นข้าวนะคะ
ยัง อืม
เราไปก่อนนะ
อ้าว
ก็เอาเราซื้อไก่มาให้ไงเห็นเธอหิวไง
ไปคนยังไม่บอกกูเลยนะ
เอาก็เรารีบไปรีบมาเนี่ยเราไปเอาเสื้อมาเนี่ยเราเราถ่ายคู่คู่กับเสื้อให้เราให้เราด้วยนะ
ไหนอะ
หยุดในรถค่ะเอาวางไว้ก่อนเร็ว
เขาหลักเห็นแล้วแหละ
ค่ะ โอเคค่ะขอขออีกท่านี่พรีเซนเตอร์ของเรา นี่ โอเคไปไปเข้าร่มได้แล้วเอาไปกินเป็นข้าวเที่ยงนะเราไปก่อนนะ
อือหือ
โอเคค่ะ มีอะไรก็ทักมาหาเราในในไลน์นะ
<laughs>
โอ้อย่าทุบเด็กโอ้ให้ก่อนแล้วอ่ะ
อืมอืม มา
อะไร
ก็ได้
ไปไหน เอาเอา
ไปก็ ไปก็กลุ่มแกนะ
เอาไม่ไปเดี๋ยวจะไปทำงานแล้วอ่ะให้ก่อนก่อนนะ
เร็วเลย เงอะไอ้อีกละ
โอ้เราหยอกเล่นหยอกเล่น
อีกละมาเร็วเร็ว
โอ้หยอกอ๋อ
เร็วเร็ว
อ๋อโอเคอ่ะต้องยอมให้นางแหละอ่ะ
อ่ะถ่ายรูปเร็ว
อ่ะก็ถ่ายรูปด้วยไงคะ นี่อันหนึ่งสองแค่แค่โอเค
ยัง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 ไม่ได้ถ่ายเลย
ยังไม่ได้ถ่ายเหรอ
ยังเลย
โอเค อ่ะถ่ายก่อนอ่ะหนึ่งสอง โอเคถ่ายแล้ว
ถ่ายยัง
ถ่ายแล้วนี่ไงเรากดแล้วเนี่ย
เป็น
ว่าไงคะ
ชอบเป็นนวดเลย
ไม่เอา เราจะกระจี้ไปแล้วเราไปแล้วก่อนนะ
อืม
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
อุ้ย
บ๊ายบาย เอฟ ซี ด้วย ไปเราไปก่อน
เดี๋ยวจะถ่ายรูปเก็บไว้
โอเคถ่ายรูปเก็บไว้ไปกินนะ โอเคไปก่อนแล้ว
ไปไหน
เอาไปทำงาน ได้ของนางก็ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายค่ะ
รักตัวเองนะ
นี่จริงหรือเปล่า
พี่โทรเขาจะไปนะโทรไป
โอเค